รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ แหมคุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้ว วันนี้นะคะแหวนก็จะแนะนำให้คุณผู้ชม ได้รู้จักกับอีกหนึ่งร้านอาหารน่ารักน่ารักที่เหมาะกับการพาคุณแม่มาเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติมากๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะร้าน Mother May I นะคะ ที่อยู่สุขุมวิท ห้าสิบเก้า นี่เอง ใกล้ทองหล่อนิดเดียวเองค่ะ ที่มีอาหารอร่อยมากมายเลย และที่สำคัญมี afternoon tea set เก๋ๆ เหมาะกับการพาคุณแม่มาจิบชานะคะ แล้วก็ทาน afternoon tea set เก๋ๆแบบนี้มากเลยค่ะ และวันนี้แหวนก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่าแหวนมีนัดกับคุณแม่สาวสวย ที่เธอคนนี้นะคะ มีลูกชายสองคนที่หล่อเป็นซุปตากันเลยทีเดียว เธอคนนี้นะคะต้องขอเกริ่นเลยว่าเป็น single mom ขวัญใจและไอดอลของผู้หญิงทั่วประเทศไทยเลย เดี๋ยวเราไปต้อนรับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
McDonald had a farm and E I
พี่พลอยสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวันวันสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
Hello หนุ่มๆสวัสดีค่ะ
มาม่าเก่งมากแพนเตอร์สวัสดี้เก่งมากสวัสดีค่ะ
โอ ยโอ้ยน่ารักจังเลย หนุ่มหล่อ แหมคุณผู้ชมคะนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้พี่พลอยนะคะ น้องแพนเทอร์แล้วก็น้องพูม่านั่นเอง
เอ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะหนุ่มๆแหมเราไปนั่งคุยกันด้านในเย็นๆดีไหมคะไปแล้วไปแล้ว
ได้เลยค่ะ ไป
ไปแล้วไปแล้วไปด้วยกัน
มามา
เป็นยังไงบ้างคะพี่พลอย โอ้ตัวเล็กกินนมอร่อยเลย อร่อยเลยนะคะเป็นไงบ้างตอนนี้กับเรื่องราวที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
ค่ะ สนุกดีค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
สนุกดีมันได้แบบดึงความสามารถดึงแบบศักยภาพในตัวเองออกมาได้แบบเต็มที่จริง
ไม่เป็นคุณแม่ลูกสองอย่างนี้ แล้ววัยใกล้ๆกันด้วยขอย้อนถามไปตอนที่
ๆค่ะ
มีลูกคนแรกน้องแพนเตอร์
ค่ะ
ตอนนั้นนี่รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่กำลังจะได้มาเป็นคุณแม่
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเอ่อโดยปกติเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเหมือนรู้สึกว่าจะต้องมามีความรับผิดชอบกับชีวิตคนคนหนึ่งเต็มร้อยเพราะว่าคือการที่จะเลี้ยงเด็กหรือเลี้ยงอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้เขาก็จะ
อืม อืม ค่ะ
ต้องแบบมีต้องสอนเขาทางด้านความคิดเอ่อจิตใจเขาว่าจะต้องเป็นเด็กยังไงอะไรยังไงก็เรื่องการ เอ่อการเรียนจะต้องเข้าโรงเรียนแบบไหนอะไรยังไงคือมันเยอะไปหมดเลยค่ะนิสัยเขาเราจะทำไงให้เขาเป็นเด็กแบบรับผิดชอบไม่ไม่แบบวุ่นวายไม่อะไรอย่างเงี้ยมากมายก็
อื ม ค่ะ
ต้องต้องคิดหาวิธีดีๆเลยอะค่ะ
อื ม อย่างพี่พลอยนี่คือเลี้ยงลูกทั้งสองด้วยตัวเองเลยมีพี่เลี้ยงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีพี่เลี้ยงค่ะเพราะว่าพลอยทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วตอนนี้ก็กลับมาบินด้วย
ค่ะ อ
ใช่คือต้องมีคนที่เขาจะที่เราไว้ใจอะนะคะคือเขาก็จะทำอะไรเขาเขาก็จะทำตามได้คือจะให้เขาทำอะไรเป็นนิสัยสมมุติว่าเขาทำน้องร้องไห้เขาจะต้องขอโทษน้องกอดน้องแล้วก็จุ๊บน้องหนึ่งทีคือเป็นการโอ๋
ื ม ค่ะ ค่ะ โอ้ ยโถ
ใช่
แล้วนี่นอกจากที่จะมารยาทงามแล้วเนี่ยนะคะพี่ๆน้องๆสองคนนี้เนี่ยเขาก็ยังช่วยดูแลช่วยเลี้ยงน้องอย่างที่พี่พลอยบอกว่าพยายามจะฝึกให้ทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
คอยช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าจะน่ารักขนาดไหนวันนี้แหวนมีคลิปมาให้ชมค่ะ
ค่ะ ให้มาม่า โอ้น้องหน่อยครับโอ้น้องหน่อยลูก
โหดูแล้วรู้สึกถึงความรักที่พี่ชัยมีให้น้องชายอย่างสุดซึ้งเลยเลย
คือพลอยพยายามจะบอกตั้งแต่ตั้งตลอดเวลานะคะว่าลูกมีกันสองคนนะ
อืม
คือจะให้น้องไปเหรอแล้วแพนเตอร์จะอยู่กับใคร
โห
ใช่หรือว่าอย่างน้องเงี้ยจะเดินไปไหนรอพี่ก่อนไหมลูก
อืม
ถ้าเผื่อว่าเดินออกไปแล้วแบบมีคนแบบเหมือนเหมือนอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจะมีคนจับพูม่าไหมจะตกบันไดพี่จะได้ช่วยไงอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องให้เขารู้สึกถึงว่าแบบไม่ทิ้งกันนะคะโตขึ้นไปไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีเรื่องเหรอพูม่ามากับเพ่เลยอะไรประมาณเนี้ย
โห อืม นะ คุณแม่เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว backup
เป็น backup ใช่ใช่ต้องช่วยกันรักกัน
เป็นทีมเป็นคู่ดูโอ
แล้วเขาอายุใกล้กันด้วยอ่ะเขาเขาจะแบบ
ใกล้มาก
สนิทกันง่ายเขาจะเป็นเพื่อนสนิทกันได้
อืม เรื่องราวการเลี้ยงลูกฉบับซูเปอร์มัมสุด strong ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่ออีกสักครู่เดียวค่ะ